เทียนไปจับมือมัน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู บ่อนี้เลยหนูน้อย นี่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วครับ สองอาทิตย์แล้ว นี่ครับ ลูกเขามีกี่ตัวเอ่ยห้าตัวครับ โอ้โหนี่นี่
สองหนึ่งสอง
รุ่นนี้หนึ่งเดือนเราก็จะแยกออกครับโอ้ลูกตัวใหญ่มากโอ้โอ้ตัวนี้เกา นี่ครับ รุ่นนี้มีห้าตัว เป็นผู้หนึ่งเมียสองนะครับ ที่ผมผสมไว้ พี่ๆท่านใดที่เห็นคลิปก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ เพื่อได้มีกำลังใจทำคลิป นี่น้องน่ารักมากเลย ตัวอ้วนสมบูรณ์ดีครับ เราก็จะให้เขากินนมแม่ไปถึง หนึ่งเดือนให้มันให้เขาแข็งแรงแต่หน้าแต่ดูท่าทางเขาแข็งแรงดีครับ วิ่งได้ ปกติ นี่ พ่อแม่เขา นู่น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 ดูตัวนู้นไปกัดกิน ไปกัดกินหญ้าที่ผมตัดเป็นท่อนไว้ครับ หัดกินละ เดี๋ยวก็หย่านม ครับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ครับ ว่ารุ่นรุ่นน้องบ่อนี้ นี่ได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าครับที่ที่เขาออกมา ตัวดำวิ่งได้แล้ว หัดกินหญ้าแล้วครับ พี่ๆท่านใดมีคำแนะนำก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไป ทำตามที่พี่แนะนำ ต่อไปครับ สวัสดีครับ